หลักการและเหตุผล ให้ผู้คนได้เข้าถึงศิลปะได้ง่ายโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านศิลปะให้กับผู้ที่มีความสนใจและรักในศิลปะ เนื่องจากคนมองว่าศิลปะเป็นเรื่องไกลตัว เพราะคนไม่กล้าที่จะลองวาดรูปและค่าอุปกรณ์ที่มีราคาสูงเกินกว่าที่คนทั่วไปจะเข้าถึง วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้ผู้ที่มีความสนใจในศิลปะได้เข้าถึงศิลปะของนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรได้ง่ายขึ้น 2. เพื่อให้ผู้ที่ผ่านมามองเห็นความเป็นเอกลักษณ์ของนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรมากขึ้น 3. เพื่อให้ผู้ที่เข้าร่วมได้ปลดปล่อยตัวเองจากอารมณ์ด้านลบต่างๆ และมาดื่มด่ำกับศิลปะที่น่าสนใจ วัสดุอุปกรณ์ในการทำโครงงาน ภาพพิมพ์ 1. กระดาษ A4 2. โฟม 3. สีอะคริลิก 4. ลูกกลิ้งภาพพิมพ์ 5. ไม้เสียบลูกชิ้น โปสการ์ด 1. กระดาษ A6 2. สีอะคริลิกและสีโปสเตอร์ 3. พู่กัน ขั้นตอนการวาดรูปโปสการ์ด 1. เตรียมสีโปสเตอร์ พรมด้วยน้ำเปล่าและบีบสี ผสมสีอะคริลิกให้เรียบร้อย 2. ใช้พู่กันจุ่มสีที่ต้องการระบายบางๆบนกระดาษเป็นพื้นหลังตามต้องการ 3. รอสีชั้นที่ 1 แห้งสนิท 4. ใช้พู่กันจุ่มสีที่ต้องการอีกทีในการวาดแต้มสีเป็นรูปที่เราต้องการ เช่น รูปกลีบดอกไม้ 5. เมื่อเติมจนพอใจ รอให้ทุกอย่างแห้งสนิทเป็นอันเสร็จ ขั้นตอนการทำภาพพิมพ์ด้วยแผ่นโฟม 1. นำโฟมมาเขียนลวดลายรูปที่ต้องการด้วยไม้เสียบลูกชิ้นให้เกิดร่อง 2. นำสีอะคริลิกกลิ้งบนแผ่นโฟม 3. นำกระดาษวางลงบนแผ่นโฟมจากนั้นนำมือหรืออุปกรณ์ที่แบนเช่นช้อนหรือบาเลงลูบให้ทั่วชิ้นงาน 4. ดึงกระดาษออกจากโฟม กลุ่มเป้าหมายและระยะเวลาทำงาน กลุ่มเป้าหมาย คนทั่วไปบริเวณมหาวิทยาลัยศิลปากร นักศึกษาหรือบุคลากรของมหาวิทยาลัย ระยะเวลาการทำงาน 1 วัน วันศุกร์ที่ 29 กันยายน พ.ศ. 2566 เชิงปริมาณ สามารถช่วยให้คนที่เข้ามาร่วมได้แสดงความเป็นศิลปะที่ตนเองต้องการออกมาได้อย่างสนุกสนาน เชิงคุณภาพ ได้ผลงานทั้งภาพพิมพ์และโปสการ์ดที่สวยงามจากฝีมือของผู้ที่เข้ามาร่วม ที่ไม่ได้มีรูปแบบซ้ำกัน